สวัสดียามเย็นค่ะเพื่อนๆ แม่เพชรนะคะ อยู่ชั้น สิบห้า นะคะ อันนี้ตะวันกำลังจะตกดินอยู่ชั้น สิบห้า ของโรงแรม River City นะคะทุกคน ก็พามาชมวิวยามเย็นนะคะ ดูภาพมุมสูงนะคะทุกคน ดูภาพมุมสูง ของเมืองมุกดาหารนะคะ ตรงที่เป็นพระใหญ่นะคะทุกคนจะเป็นวัดภูมโนรมนะคะ ที่มีพญานาค องค์พญานาคกับองค์พระนะคะ อากาศเย็นสบายนะคะทุกคน ลมเย็นอ่อนๆ นั่งจิบเบียร์เย็นๆชมวิว ก็จะมีทุ่งนา อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะคะ วิวชั้นสิบห้าแม่น้ำโขงสวยไหมทุกคน โค้งนะ เนี่ยเห็นไหมมันเป็นโค้งนะ ชมวิวสวยๆนะคะ หาดูยากนะทุกคน เพราะฉะนั้นต้องดู ต้องดูให้จบ เสียงลม อ่า เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวให้ดูข้างหน้านะคะ น้ำก็เยอะนะคะ น้ำโขงเยอะ มันขึ้นอยู่ ถามว่าขึ้นไหมก็ขึ้นอยู่ น้ำโขงก็ขึ้นอยู่นะคะทุกคน อันนั้นเป็นเกาะ เกาะก็น้ำเกือบจะท่วมแล้วทุกคน ปกติเกาะเนี่ยจะเยอะกว่านี้ ไอ้ ไอ้ตรงยาวมาตรงเนี้ยน้ำท่วมไปเรียบร้อยแล้วเกาะตรงนี้ เหลือ เหลือ เหลือนี่เป็นเกาะ เกาะก็ใหญ่อยู่นะ แสดงว่าน้ำขึ้น เพราะปกติอะ ปกติเกาะคือจะใหญ่อยู่นะทุกคน แบบ ตอนนี้เหลือนิดเดียว อ่ะ ไกลๆนู่นเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวเห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวซูมให้ดู เนี่ย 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 ประมาณออกจากตัวเมืองประมาณ เจ็ดแปด กิโลนะคะ อืม นี่แหละ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งลาว สวรรณเขตนะคะ เป็นแขวงสวรรณเขตก็คือเป็นจังหวัด จังหวัดสวรรณเขตนะคะ คือเป็นช่วงที่กว้างที่สุดของแม่น้ำโขง อ่ะ ดูวิวไกลๆปรับกล้องก่อน อย่างนี้เลย สวยงามมากๆเลยนะคะ ท้องฟ้ายามเย็น ท้องฟ้ายามเย็นสวยงาม อันนี้คือโรงแรมตรงที่แม่เพชรยืนถ่ายเนี่ย ตรงเนี้ย ข้างในก็จะเป็นห้องประชุมนะคะ ชั้นสิบห้า อันนี้คือข้างหลัง ข้างหลังตึก ข้างบนจะเป็นห้องอาหารตึกหมุนชั้นสิบหก อ่ะดูพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน อ่ะแค่นี้ทุกคน ทีนี้เราก็จะกลับละ จะกลับลงออกไปข้างนอก เปิดได้ไหม มันจะล็อกอยู่ แต่จะ อันนี้เป็น ตึกข้างหลังเป็น พนักงาน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องอาหารชั้นสิบหกนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำ เปิดแอร์เย็นฉ่ำ กดลิฟต์ขึ้นชั้นสิบห้าแล้วก็มานี่ ก็จะเป็นห้องอาหารตึกหมุน อันนี้ห้องประชุมนะคะ อ่ะ เราก็จะออกไปนี่ ลงลิฟต์ ลงลิฟต์ไปข้างล่าง ลงลิฟต์แขก อันนี้ก็คือโรงแรม ข้างบน มีจุดชมวิว อ่ะจุดชมวิวอีกที่หนึ่ง มันคนละคนละส่วน มันหมุนมาอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง นะ ตึกสูงๆคือโรงพยาบาลมุกดาหาร โรงพยาบาลมุกดาหาร อ่าชมวิวนะคะ วิวยามเย็นสวยงามมากๆเลยนะคะ หาดูได้ยากเนาะ เพราะว่าแม่ไม่ค่อยจะได้ขึ้นมาเท่าไหร่หรอก ไม่ค่อยว่างขึ้นมาถ่ายให้ทุกคนดู วันนี้ก็ให้ดูกันยาวๆไปเลย นะคะ สวยงามนะทุกคนสดชื่นนะ เมืองใกล้แม่น้ำนี่ก็สดชื่นนะ บางทีแม่เพชรก็ออกไปวิ่งออกกำลังกาย เลาะริมโขงนะคะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมตรงระเบียงที่แม่ไปถ่ายอะ ตรงระเบียงที่แม่ไปถ่ายมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เห็นป่ะ อ่ะ กลับมา อ่ะอ่ะสะพาน อ่ะซูมไม่ดูสะพานนะ สะพานมิตรภาพไทยลาว เนี่ยเป็นเป็นขาขาเป็นเนี่ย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  เนี่ยคือสะพาน โอเค อ่ะ ไปลงลิฟต์กัน อ่ะลงลิฟต์กันลงไปข้างล่าง อันนี้ถ้าเราลงนี่จะเป็นบันไดหนีไฟ ต่อไปเป็นลงลิฟต์กัน กดลิฟต์ลง ลงจากชั้นสิบห้า เนี่ยพระอาทิตย์ เดี๋ยวจะพาขึ้นลิฟต์แล้วก็ชมวิวไปด้วย อ่ะ กดเลขหนึ่ง อ่ะ ทุกคนดูนะ ตอนนี้วิวเราอยู่ในลิฟต์นะ มีลงลิฟต์ก็มีวิวให้ชมด้วย เออ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ด้วยนะ ใครอยากจะสนับสนุนสินค้าแม่เพชรก็มีสบู่นะคะทุกคน แอดไลน์มา แอดไลน์มานะ ศูนย์หกห้าสองสามเก้าสามแปดเก้าเก้า ศูนย์หกห้าสองสามเก้าสามแปดเก้าเก้า อ่าถึงแล้วทุกคน ถึงแล้วนะ ถึงพื้นแล้วค่ะ ถึงพื้นแล้ว โอเค ถึงพื้น